เบิ่งพี่น้องหมู่เดียวกันเลยจ้ะ นี่ เห็นดอกนี้ก่อนมาเห็นดอกนี้มาเห็นดอกนี้มาเดี๋ยวนี้พี่น้องคักบ่จ้ะ โอ้ย คักเลยพี่น้องจ้ะสุดยอดจ้า น้องนะ ใหญ่ก็หนาคนอีหลีจ้ะ จ้ะ นี่ สุดยอดพี่น้อง ความใหญ่นาง เกิดโดนแล้ว ป้านท่านย่างพี่น้องจ้ะเพิ่งมาย่างจ้ะ อ๋อกูจะเอาขาจะเอาไปตากแดด สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุภุสุคนจ้า เข้าป่าเฮ็ดคือเก่าแล้วพี่น้องจ้าครัวกาฬสินธุ์เนาะ <laughs> มีหยังหลายจ้ะก็ได้พอเฮ็ดพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ นี่นี่นี่ มีดอกงามๆนะจ้ะ พี่น้องจ้า มันค่อยถ่ายกล้องให้ พี่น้องจ้า ป่าเก่าพี่น้องเอ้ย ออกคือเก่าจ้ะย่างวนไปวนมาออกคือเก่า ป่าแห้งก็ออกแล้วจ้ะพุ่น งาม งามงามงาม พี่น้องจ้า อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง คนคน ดอกหนึ่งพี่น้องจ้า คนมาคนมา ดอกหนึ่งพี่น้อง เสียงดังคนมาพี่น้องเอ้ย เห็ดงามพี่น้องเอ้ย น้อง คน สวยงาม พี่น้องจ้า เสียงดังคนมา ขายาวพร้อมพี่น้องเอ้ย ขายาวพร้อม ขายาวพี่น้องเอ้ย น่ะ พี่น้องขาคือยาวแท้ พี่น้อง งามบ่จ้า <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนเฮ็ดป่านี่พี่น้องจ้า งาม อุดมสมบูรณ์เลยป่านี่พี่น้อง หอมเย็นพร้อม ตัดขาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยฟ้าวเนาะ <laughs> แต่ว่าฝนสิตกห้ำหัวข่อยแล้วพี่น้อง ฝนสิตกห้ำหัวแล้ว อย่าตัดออกหลายพี่น้อง เสียดาย ขานี่มันยาวพี่น้อง ว่ะ ไปตัดออกหลายเสียดายพี่น้องเอ้ย ยาวคักดอก <laughs> มีเวลาก็ตัดให้เบิ่งพี่น้อง ข้อยฟ้าวก็บ่มีเวลาตัดให้เบิ่งเลย คนหลายก็ ย้านเขามาเอานำเนาะ เพราะว่าตอนนี้คนหาเห็ดหลาย พี่น้องจ้า งามเลยจ้า เห็ดสวย ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง งามพร้อม ขา โอ้ย ขอโทษพี่น้องเอ้ยขา ถ่ายมือเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> ขากล้องก็บ่มีพี่น้อง นี่ขา ขา โอ้พี่น้องขาวจั่วเลยล่ะ แหม่ มันกำลังขึ้น ก็ทิ่มไว้สองมือนี่พี่น้องนี่ข่อย ข่อยมาเกือบทุกมื้อนี่ ขึ้นงามคักพุ่นน่ะ ขนาดป่าแห้งๆนะจ้ะ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เห็ด พี่น้องจ๋าพุ่นเห็ด <laughs> เธอเลยเลยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ข้อยเห็นสองดอก มันดอกหนึ่งน้อยๆพุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ สาๆพี่น้องเอ้ย ตาลายก็ขอโทษขออภัย นี่นี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ป้าดเบิ่งเสื้อมันล่ะ เจ้าเห็นบ่จ้ะ เสื้อเห็ด อันเป็นหยังคือย่างตาลาย เจ้าเบิ่งทางข้อยถ่ายรถพี่น้องมันสั้นสิ นี่นี่ สั้นเป็นเขาเป็น ข่อยป่าข่อยเก็บมันบ่ได้เรียบอ้ายพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง มันกำลังขึ้นพี่น้องจ๋านี่ อากาศเย็นๆแน่นก็ขึ้นแล้วนะ ดอกน้อยๆพี่น้องเอาเด้อจ้านี่จังสิ เพราะว่า บ่ทันแมงทันคนทันกระรอกกระแต พี่น้องเอาเอา ไปเอาไปเอาดอกนั้นพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยมันสั้นจ้ะ กล่อง ปาดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปาด อยู่ป่าเก่าเด้อนี่พี่น้อง ป่าเก่าปีกายปีนี้ ปาด โอ้โอ้นางงามจักรวาล กล่องบ่ซูม กล่องบ่ซูม นางงามนางงาม กดไว้กดไว้ งามพี่น้องจ๋า ไปเอาดอกนั้นไปเอาดอกนั้น ตาลายค่ะ ว่ากันเลยพี่น้องเอ้ย ใส่มือหนึ่งเนาะ มือเดียวถือกล่องมือหนึ่ง ปิดไว้พี่น้อง ปิดเสือนไว้ ความสวยงาม พี่น้อง น่ารักน่ารัก ไปจ้าไปต่อ เฮ้ยแค่มันเหยียบเห็ด ถอยมาเห็น แค่มันเหยียบเห็ดเนาะ ใกล้กระเป๋าเลยนี่พี่น้องนะ กระเป๋าก็ตั้งเธอเลยคอยบ่เห็นจ้ะสองดอกเลยพี่น้องนะคุณนะ หลายคักพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดซอยก่อนนะพี่น้อง พี่น้องจ๋ากำลังขึ้น กำลังขึ้นเป็นไข่จังสิแซ่บพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ข่อยพี่น้องมันสิตกไปพุ่น นี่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 ดอกงาม ย่างวนไปวนมา แต่คอนใหม่พี่น้อง แต่คอนใหม่ กำลังขึ้นดอกน้อยๆ ป่าเก่า สิบกว่าดอกแล้วพี่น้อง ป่าเดียว ป่าเดียวจ้ะป่าเก่า ดอกน้อย ตกออกตกออก เอ้ยเห็ด ดอกนี้เลย เกิดอยู่ข้างทาง น้องจ๋า นี่ดอกหนึ่ง มีลูกพร้อมพี่น้องมีลูกพร้อม ลูกมันน่ะ เห็นบ่จ้า ก่อนแรกก็เห็นดอกนี้เลยพี่น้องเอ้ย มันทากเขากินเพิ่น เนี่ย ทากพี่น้อง นี่ เห็นดอกนี้เลยดอกแรก แล้วมาเห็นดอกนี้บาด เพิ่งเวอร์เลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งชนิดนี้พี่น้อง ใหญ่ ขาใหญ่พวกบ่ ดอกดำเนี่ย ขาใหญ่ ใหญ่ครับเผิ่งชนิดนี้ เนี่ยหวานก็ได้สองสามดอกพี่น้อง วันนี้ได้อีกแล้วพี่ ใหญ่คักจ้ะเห็ดเผิ่งชนิดนี้ปีนี้ ใหญ่แน่นพร้อม ใหญ่แน่นเลยพี่น้อง <laughs> คุณแม่กับลูกพี่น้อง จ้าใหญ่บ่พี่น้องว่า ใหญ่ส่ำหน้าเขาได้พี่น้องจ้า เกิดอยู่ข้างทางสิล่ะพี่น้อง ข้างทางคนย่างแหม เออ บางคนเขาก็เอาบางคนเขาบ่เห็น <laughs> ไปต่อจ้า พี่น้อง มีอีหลีจ้า ข่อยบ่เห็นเล่านี่นี่นี่ ว้า พี่น้องจ้าขาใหญ่อีหลีเลยพี่น้อง นี่ ฝนกำลังตกพี่น้อง กำลังสิขึ้นอีกเนี่ย โอ้เย็นเย็นขาขาเย็นเย็นเฮ็ดอัน เห็ดเผิ่งเนี่ย ไปต่อจ้าจ้าเฮ็ดเฮ็ดป่ะจ้า แม่มาเนี่ย หม่องเก่าเลยจ้ะ แม่สวยๆแต่ว่า หม่องนี้สี่ดอกแล้วพี่น้องเอ้ยดอกยังไง ป้า เฮ็ด แม่ คักที่พี่น้องมันก็สิถ่ายร่วมกันให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ เบิ่งพี่น้อง หม่องเดียวกันเลยจ้ะ นี่ เห็นดอกนี้ก่อน มาเห็นดอกนี้ มาเห็นดอกนี้มาเดี๋ยวพี่พี่น้อง คักบ่จ้ะ โอ้ย คักเลยพี่น้องจ้า สุดยอดจ้า พี่น้องพวกเจ้าเห็นคือข่อยบ่จ้า โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด โทษเด้อบอกพี่น้อง เฒ่าละพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋าจะมันมันใหญ่ค่ะ ป๊าดเบิ่งข่อยสิเอาขามันเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ขายังแน่นอยู่จ้ะ แม่ขายังแน่นอยู่จ้ะ แม่ข่อยสิเอาขามันจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ๋า ใหญ่กว่ามือข่อย โอ้ ป๊าด พี่น้อง ใหญ่กว่า น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าคนอีหลีจ้ะพุ่น จ้ะ นี่ สุดยอดพี่น้อง ความใหญ่นาง เกิดโดนแล้ว ป้านี่ทันได้ย่างอยู่พี่น้องจ้ะเพิ่งมาย่างจ้ะ ป๊าดพี่น้องกูจะเอาขาเดี๋ยวจะเอาไปตากแดด อ้าวพี่น้องเอ้ยดอกยังดีๆอยู่จ้ะนี่ เอาไปตากแดดจ้ะ นี่เอาหางเพิงออก อ้าวพี่น้องเอ้ย คนละว่ามันจิเฒ่าแม่งกิน บ่เลยจ้ะพุ่นขาวจุลัว ขากันยังดีๆอยู่จ้ะ เอาพี่น้องจ้าสวยงามมากเลยดอกนี้ ไปตากแดด พี่น้องจ๋า ข่อยก็กำลังสิว่าลูกเต้าดาวแดงเจ้าบ่มีบ่ซั่นพวด สี่ดอก ข่อยว่า ลูกเต้าเจ้าบ่มีบ่ซั่น เห็นอีหลีจ้ะสี่ดอก ป๊าดพี่น้องเลย เอาเลยนะจ้ะ เอาพี่น้องติดกัน แม่จ้ะ พี่น้อง ดอกนี้ พี่น้องเอ้ย ก็ติดกันคักแท้ อุ้ย หัวหัก ขึ้นมาได้พี่น้องจ้ะ หัวหักหัวหัก ป๊าดพี่น้องเอ้ย จุ่มนี้ หัวหักหัวหัก พี่น้องเอ้ย คักนี่ จักดอกละพี่น้องหนึ่งสองสามห้าดอกจุ่มเดียว ป๊าด นับไปด้วยถ่ายรูปกัน หัวหักก็ได้ ว่าอยู่ เห็ดเผิ้งขาแดงพี่น้อง ขึ้นอีกแล้วจ้า ขึ้นแต่ต้นปีที่ข้อยมาเก็บเลยนี่ มันออกอีกรอบนึง โอ้ยเน็ต งามพี่น้องเห็ดเผิ้งขาแดง แซ่บพร้อมแข็ง แข็งพี่น้องเห็ดอันนี้ พอสูนแล้วมันสิดำพี่น้องอะ เผิ้งขาแดงแซ่บพี่น้อง แซ่บๆเห็ดเผิ้งชนิด ข้อยมัก พี่น้องกำลังขึ้น ค่อยมีแสงแดดเด้อพี่น้องฟ้าครึ้ม ฝนสิตกคือ พี่น้องเอ้ยล่ะอ่อนๆเลยจ้ะ เป็นกำลังขึ้น ขาว กล้องก่อน กบไว้กบไว้ ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเห็นเห็ดบ่พี่น้อง ย่างลงมาหน่อยนึงพี่น้องจ๋า ลี่ข่อยว่าจะเอ๋ แหมดอกงามเลยจ้ะ จะเอ๋ เล่นนำเห็ดพี่น้อง ม่วนหลาย โอ้ พี่น้องจ๋า งามอะ ทาก สวยๆ ปลาแห้งก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยหอดยามมัน หอดยามมันขึ้นนะ เห็ดพี่น้อง ไปมาหม่องเก่า ไม่ผิดหวัง ขา ป่านี่ขาเห็ดใหญ่ๆพี่น้อง กลับมาที่เดิม ขาใหญ่ กระรอกกระแตแทะ สภาพเห็ด จ้ามาบ่ทันจะเป็นสิล่ะ แค่สองมือเลยพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง กำลังขึ้นงามๆเลยจ้ะ โอ้ยทาด พี่น้องจ้า แดด วันนี้แดดทั้งกะทั้งครึ้มพี่น้องทั้งแดดทั้งครึ้ม ฟ้าฟ้าแห้งพี่น้องจ้า คาดว่าฝนสิตกอยู่พี่น้อง นี่เห็ดเห็ดสวยๆกล่องมาซูมเลย พอแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาป่าเก่าพี่น้อง อันนี้ป่าใกล้บ้านพี่น้อง ป่าใกล้บ้าน เกิดนำกองขี้ควายพี่น้องเอ้ย กองขี้งัวนั่นดอกเออ เอาคือเก่าจ้ะ บ่หิ น้องเอ้ย สิเกิดก็มาเกิดข้างทาง เข้าป่าลึกบ่มีเด้พี่น้องเห็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้องก็เอิ้น เผิ้งดำน้อย เปิดนำทางอย่าง ทางน้ำไหลไหมพี่น้องเนี่ยมันมักหึ่ม นี่นี่นี่เห็ดเผิ้งน้อย แซ่บเห็ดตัวนี้ แซ่บข้อยมักเห็ดตัวนี้จ้ะ น้องดงเห็ดตุปู ดงเห็ดตุปูพี่น้องละ นี่มันกำลังขึ้น กินได้จ้านี่ สวย <laughs> งามแท้ เยอะแยะเลยจ้ะมันนะ เกิดนำทาง น้ำหึ่มไหมพี่น้องล่ะ นี่แม่นเบิดเลยจ้ะ น้ำไหลเพิ่น เห็ดเผิ้งขาแดงพี่น้องเฒ่าแล้ว นี่นะ หลายพี่น้องงามเป็นตุปู ข้อยว่ามันบ่แซ่บพี่น้องจ๋ามันบ่มีรสชาติแหม พี่น้องกำลังขึ้น <laughs> ค่อยมีแสงแดดเด้อพี่น้องฟ้าครึ้ม ฝนสิตกคือ พี่น้องเอ้ยล่ะอ่อนๆเลยจ้ะ เป็นกำลังขึ้น ขาว <laughs> กล้องก่อน กบไว้กบไว้ ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย